ไม่ใช่เจ้าของรถทำประกันรถได้ไหม ทำได้ไหมนะ ทำได้ค่ะ แต่ชื่อผู้เอาประกันภัยจะต้องเป็นคนเดียวกันกับเจ้าของรถเท่านั้น แต่ก็ไม่ต้องกังวลไปเลยค่ะ เพราะโดยปกติหากเกิดการเคลมประกัน ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ชื่อผู้ขับขี่เป็นหลัก ซึ่งขึ้นอยู่กับว่าตอนทำประกันคุณได้เลือกแผนระบุผู้ขับขี่ หรือไม่ระบุผู้ขับขี่ไว้ในกรมธรรม์ หนึ่ง หากคุณเลือกแผนแบบระบุผู้ขับขี่ ผู้ที่สามารถใช้รถที่ทำประกันได้จะต้องมีชื่ออยู่ในกรมธรรม์เท่านั้น และต้องมีใบขับขี่ค่ะ สอง หากคุณเลือกแผนแบบไม่ระบุผู้ขับขี่ ใครก็สามารถขับรถที่ทำประกันได้ และต้องมีใบขับขี่เช่นกันค่ะ เอกสารที่ต้องใช้ในการทำกรมธรรม์ในกรณีที่ไม่ใช่เจ้าของรถ หนึ่ง สำเนาเล่มทะเบียน หรือเอกสารซื้อขายรถ สอง สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของเจ้าของรถ สาม สำเนาใบขับขี่ของผู้ที่ใช้รถเป็นหลัก ดังนั้นก่อนขับขี่ทุกครั้งถามเจ้าของรถว่ามีประกันรถยนต์หรือยัง เพราะถ้าหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเมื่อไหร่ ประกันรถยนต์จะเป็นตัวช่วยสำคัญที่จะช่วยเซฟเงินในกระเป๋าเราได้ดีเสมอค่ะ